เหมืงสุขะทีน่นวิดีโอในข่าวเดวมารลัดเนยล็อกไลกน์จัดเอาวิดีโอทีน่าทิกตอกในคะเนาะเต็มมีทางทิกตอกมันเนาะเอาค่ะเข้าข่าวตีนะ่าทิกตอกขะเนาะเราก็มาหาด้วยทิกตอกอันเขาใครต้องโหลดขะนะเอาค่จะจัาเอาด้วยวิดีโอในขะ,ะนะก็มันได้ตีทางแชร์เนี่ยเอาได้ตีทางแชร์เนี่ยก็ได้ตีทางแชร่เราก็มัดได้ตีก็ปีลเลียงเลยนะ,ะนะโอเคก็ปีลเลียงเราขึ้นออกมาอ,ออกมาเรากมัดไดเข้าในเบราว์เซอรนะ์ขะเนาะ เขาน้าประเสยเอาเตรียมวาต้องโหลดเถียว W N ต้อง L O T หลดโอ้ TikTok แนวเนาะต้องหลดวิดีโอ TikTok No Water w a t อ r มากนะฮะนะยาวเตะกวานะยาวเตะเข่ากันนะเตะกัดตั้งหนึ่งชุดได้ก็ไรตั้งไปก็เลยนะโอเคพอเตะยาวอ่ารี่มาไกลมา่อปกันแน่นะโอเคมาได้ตีต้องหลดสีเขียวๆออกมาข้างในว็าน่ยเตะตีต้องโหลดต้งผานเลก็ไยผานใก็เลยนะ โอเคกราวหนต็กดีต้องหลดต้องลดยอเนาะในกีห้งนกลางหน้ายาในกีต้องหลดนะคะเอา่ะขึ้นมาเตกเขาดีวิดีโอมาไงลนาัเขาต้องหลดเอาขาข้าวน้าเต็นกางที่คื้หนื่นะเตกดีเชื่วิดีโอนะโอเคข้าไเขาขึ้นมา้วยในแค่พังะเนาะเอาในค่ะเนาะในขะนเขาต้องหลดมากไไกันนค่ะ ค่ะรถไร้์โงรดนี่กันได้ค่ะหมือทรงค่ะ